โทรหาผมมาสี่เจ้า มีแม่ชี กระทรวงมหาดไทย
แต่แต่คือว่า
มีผู้ใจบุญ
ต้องแม่ชี
อีกสองคน
นี่แม่ชีผมยกให้แม่ชีเขาจัดการยกให้แม่ชีครับครับผม
เออแม่ชีเนาะ คุยแล้วเนาะ
เขาคุยกับแม่ชีนะครับ ครับผม
แล้วพอพอประมาณสามวันพี่ชีไปรับน้อง
ครับผมได้ครับ ครับผมได้เลยครับ
ค่ะค่ะค่ะให้เอกสารยอมรับให้พี่ชีหน่อยนะว่าพี่ชีซื้อถูกต้องนะ
ผู้กองทำเอกสารถูกต้องนะเดี๋ยวให้ผู้กองเขาทำให้ด้วยนะแม่ชีนะ
ค่ะได้ค่ะส่งไลน์มาให้พี่ชีนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
มาไป ฮัลโหลพี่ ฮัลโหล นี่นะฮะ ครับ พี่โทรมา
อันนี้นะครับ
เออตายห่าอีกผมอะ นี่ครับ มาเร็ว
เออ
แต่นี่มันไปไปสองตัวแล้วพี่
เออ เดี๋ยวฉีกกันฉีกกัน เอาอะไร ของว่าไงบ้างฮะ เราคุยกับเจ้าของรถเขาว่าไงบ้าง
เจ้าของรถก็จะเอา ค่าซ่อมรถสี่หมื่น บางผมมันพายราคามันไม่ได้ค่ารถประมาณหกหมื่นผมยกไปให้เขาไปเลยครับผมแม่ชีจะขอถ่ายไปเลี้ยงนะผมยกให้เขาไป ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วคือเท่ากับขายให้ตรงนี้ก็ไปเลยเอาซ่อมรถ
แล้วก่อนหน้านี้เราจะอธิบายว่าไงบ้างว่าทำไมเราไม่ออกมารับผิดชอบ
ไม่อะครับเรื่องนี้มันไม่รู้คือนอนคนคนงานมันเลี้ยงอยู่นะคือมันไม่รู้ค่ำคืนนะ อุบัติเหตุเราคือไม่รู้ว่าความเดินธรรมชาติครับ
อ๋อเราให้ลูกน้องเลี้ยงอีกทีหนึ่งอ๋อแล้วลูกน้องว่าไงบ้าง
ครับผม ไม่ว่าไงครับบอกว่าควายโดนชนรถชนควายก็คือแค่นั้นไม่เป็นไงแล้วครับ
เขาขอโทษเขาอะไรไหมว่า
ครับขอครับ
ไม่ลูกน้องเขาขอโทษไหมเออผมไม่ได้ดูควายนะอะไรเงี้ย
ครับขอโทษครับผม
แล้วเราขอโทษเขายังฮะ
ฮะเรียบร้อยแล้วครับขอโทษแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับคือไม่เอา
เราขอโทษ ขอโทษเรียบร้อย ไหนอีกอีกทีนึงอีกทีนึงขอโทษหน่อยขอโทษขอโทษพี่เขาหน่อย
ครับ ขอโทษนะครับขอบคุณครับผม ครับผม
มีแม่ชีกระทรวงมหาดไทย
แต่คือว่าตอน
มีผู้ใจบุญ
ก็แม่ชีเขา
อีกสองคน
นี่บัญชีผมยกให้บัญชีเขาจัดการยกให้บัญชีครับครับผม
เออชีเนาะ คุยแล้วเนาะ
เขาคุยกับแม่
โอเค ตกลงสรุปว่าไงบ้างครับวันนี้
ไปพี่
เอ่อพี่พี่เจ้าของเขายกให้ครับครับผมแล้วก็ผมก็
ครับผม
ก็มีจะมีแม่ชีเขามาไถ่ ตัวเลยครับชื่อชื่อเจ้าเงินกับเจ้าทองครับ
อ๋อแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างหลังจากเลี้ยงเข้าไปแล้วเนี่ย
ครับ รถบัญชีเขาเข้าไปเลยให้บัญชีเขาจะไปเลี้ยงให้เขาไป
ก็เริ่มถ้า ไม่งั้นผมก็
อย่าไปฆ่าฆ่าน้องชายกลับคืน
เริ่มเริ่มเริ่มจะรักแล้วพี่ มันน่ารักอ่ะ ครับสองสามวันนี้ก็คือว่า
ควายมันไม่ได้
เลี้ยงดูก็ดูมันก็ว่ามันเริ่มน่ารักขึ้น
ควายมันไม่ได้ ควายได้อย่างอื่น
รู้สึกมันเชื่องแล้วครับ
ราคามันแพงครับ
ไม่เหมือนตอนแรกๆครับ
ขายยกให้บัญชีเข้าไป
ถ้าเรามีเงินเราอยากจะเลี้ยงไว้เองไหม
ครับผมยกให้บัญชีเลยทนายยกให้เขาไปเลย
ใช่ครับ อยากอยากถ้ามีเงินอยากจะเลี้ยงไว้เลย
ผมอยากเลี้ยงถอย ผมยกให้เลยน้องคุยรู้เรื่องจบ ครับผมโทรหาแค่นั้นนะ ไม่มีอะไรเลยไม่เป็นไร ยกให้น้องไป น้องเขาจะไป
น้องเขาผมผมคือว่ามี มีแม่ชีเขาตั้งแต่แรกคือว่าเขาขอตั้งแต่ที่แรกครับ